มีบุญคุณกับค่ายเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
อืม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 
เพราะว่าแก หาสีเสื้อพักยก 77ให้ค่ายนั้นเกียรติทรงฤทธิ์ทั้งหมด5คนนะครับก่อนแกจะเสียแกก็คุยกันอยู่นะครับ
ครับ โอ้ อ๋อครับ เออ
วันนี้ผมให้เกียรติกับพี่กล้วยอย่างมาก
โอ้โห
เพราะว่าวันนี้ชัยชนะขอมอบให้พี่กล้วยครับ
เอาละครับผมพี่กล้วยตอนนี้ก็ได้จากพวกเราไปนะครับผมเส้นเลือดในสมองแตกเนาะ
ครับ ครับ
เมื่อ เสียชีวิตช่วงนี้แหละฮะช่วงสายวันนี้แหละ
ครับ ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นผู้ที่
ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับผม ครับ เมื่อคืนผมก็ไม่ได้นอนเลยพอรู้ข่าวพี่กล้วยป่วยหนักแล้วก็รอฟังข่าวทั้งคืน
อืมครับผม อืมอืมอืม
นะครับ ผมก็เสียใจ
ครับผม
ครับว่าพี่กล้วยเป็นคนดีแล้วก็คนดีดีมากๆในวงการมวยคนหนึ่ง
ครับครับผม
นะครับผมก็เสียใจตรงนี้ด้วยครับ
ฮะ
แต่ก็หวังว่า พี่กล้วยคงได้ดูมวยอยู่บนสวงสวรรค์
ครับผมเอาละครับผมวันนี้ตามเกมไหมครับผมน้องเพชรธันวาครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ก็วันนี้เราเตรียมมาดีนะเพราะว่า
อืม
เรารู้แล้วเขามวยซ้าย แล้วก็มีจังหวะเข่าในดีนะครับ
อ่าอ่า
เราก็เตรียมแข้งขวามา น้องก็ทำได้ดีระดับหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
แต่ยก4เนี่ยก็มีจังหวะตกใจบ้างนะ
อืม
ก็น้องเขา
อ๋อ
ฝ่ายตรงข้ามเขามีลูกปัดขาลูกอะไรให้เราเสียหลัก แล้วก็ชาร์จตาม
อ๋อ ครับครับครับผม
นะครับแล้วก็ยก 5เราก็บอกว่าตั้งดีๆไม่ต้องไปเอียงข้าง ไม่ต้องไปตกใจนะครับน้องก็ทำได้ตามเกมก็ชนะมาได้ก็ดีใจครับ
อ่า อ่า
ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งว่าน้องก็เคยแพ้มานะครับเราก็หวังว่าฟอร์มในอนาคตของน้องเนี่ยน่าจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ดีขึ้นระดับหนึ่ง ครับครับครับผม ครับครับผม
พยายามตั้งเป้าให้สู่แนวหน้าของรุ่นนี้ให้ได้ครับ
อ่า ครับผมอ่ะอายุ
ครับพี่เบนครับนิดนึงครับพี่ที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้วก็ข้างหลังเจอหลาร์ดนี่ตั้งใจไหมครับเพราะว่าวันนี้นักมวยของพี่เจอกับแมนยู
ครับ ใช่ครับใช่วันนี้เอามาสู้แมนยู
มั่นใจมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมั่นใจเลยครับแล้วว่าเราวันนี้ต้องมา ครับถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ให้เขาไปแต่
อ่า
ตอนยุคเจอหลาดเนี่ย ต้องขอเรานะครับ
อ่า
วันนี้เลยก็ต้องเอาเจอหลาดมาสู้เขานะครับ
<laughs> เอาละครับ
อันนี้ ไม่ดราม่านะครับสนุกสนุกครับผม
เออ เออ อ่ะแล้ววันนี้ยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นน้องอ่ะอธิบายฟังนิดนึง
ก็ โดนปัดขาด้วยครับก็
เหรอ
มีอาการตกใจนิดๆนะครับ
อ๋อหมดไหม
ไม่ทั้งหมดครับเป็นหวัดนิดหน่อยครับ
อ๋อไม่หมดไม่หมด อ๋อวันนี้กลับมาแล้วนะ
31 มา31นะครับผม
ครับ
วันนี้กลับมาแล้วนะ
วันนี้ครับ
อ่า
ตั้งใจมาล้างแค้นนะครับวันนี้ครับ
พอใจไหมเกมการชกของเราวันนี้
ก็พอจะระดับหนึ่งครับ
ระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาละครับปีนี้เป็นไงบ้างตั้งเป้าไง
ก็ทำฟอร์มให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เอออ่าอ่ะในฐานะที่เป็นนักมวยในค่ายนะครับเป็นตัวแทนของนักมวยในค่ายแล้วกันเนาะ
ครับ
ที่จะพูดอะไร เป็นการไว้อะไรให้กับพี่กล้วยนิดนึงเพราะว่าพี่กล้วยก็ถือว่าเป็นคนที่มาสนับสนุนค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ด้วยอ่ะบอกกันเลยน้องอยากจะบอกอะไรถึงพี่กล้วยอ่ะขอให้สู่สุคติยังไงก็ว่ากันไปเอ้า
ก็
ขอพี่กล้วยไปอยู่บน
ขอ
อ่า
สวรรค์
ให้พี่กล้วยเป็นอยู่บนสวงสวรรค์ครับอยู่ภพภูมิที่ดีครับ
แล้วก็
อืมเอาละครับผมอ่ะน้องก็เป็นตัวแทนของค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับผมอ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคนะครับ
โอ้ เออเออ
นี่เป็นบรรยากาศหลังเกมเพชรธันวาครับที่เอาชนะแมนยูครับ